สวัสดีทุกคนนะ อันนี้ วิชาการใช้คอมพิวเตอร์ช่วยในการออกแบบและวิเคราะห์ทางวิศวกรรม นี่เราจะมาเขียนรูปนี้นะสำหรับ สอบกลางภาคนะครับ นะก่อนอื่นเราก็เปิดโปรแกรมนะ เปิดโปรแกรมขึ้นมาตึ้ง แล้วก็ new กด new มองเห็นอยู่เนาะ ช้าหน่อยนึง นี่โมเดล ตั้งชื่อไฟล์เป็น รหัสนักศึกษาของตัวเองก็คืออะไรเนี่ย 6616011xx 6616011xx รหัสของตัวเองนะ แล้วก็ขีด m ขีด m m ก็คือ midterm ก็คือกลางภาคนะ ขีด m นะ แล้วก็คลิกตรงนี้ ตึ้งเลือกโฟลเดอร์ที่เราจะเซฟ ก็คือให้ไปอยู่ในไดรฟ์ D แล้วก็โฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้นะเดี๋ยวมาคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้ ก็แต่คลิกเข้าไปข้างในปุ๊บเสร็จแล้วเราก็โอเค แล้วก็มาโอเคนี่ครั้งหนึ่ง นะ รอนานนิดนึงความช้า <laughs> ใช้เวลานานแล้วก็ ดูด้วยความเร็วไปก่อนเรื่อยๆก็ได้นะ ขึ้นมาโอ้โหกว่าจะขึ้นโอ้โหนานมากโอ้โห ขึ้นมาแล้วแล้วก็วาดรูปเลยนะ รูปนี้เลยตามแบบเลยนะ วาดตัวบล็อกก่อน x 42 y 16 z 20เลือกตรงนี้ไปที่บล็อก ความช้านะ x 42 y 16แล้วก็ z 20ถ้าโอเคได้ก็โอเค ถ้าโอเคไม่ได้ก็มาคลิกตรงนี้นะ คลิกตรงนี้ครั้งหนึ่ง แล้วก็ x 0 y 0 x 0 enter ครั้งหนึ่ง enter ครั้งหนึ่ง แล้วก็โอเค แล้วก็โอเคก็จะได้ เป็นบล็อกมา ก็คลิกตรงนี้ Dimetric มันก็จะ เต็มหน้าจอปึ้ง ได้บล็อกมาแล้ว ต่อไปเราสร้างอะไรดี ต่อไปเราสร้าง cylinder ก่อนนะ สร้าง cylinder diameter 28 แล้วก็ยาว 34 ให้จุดกำเนิด อยู่ตรงนี้ x 0 0 0 นะเลือก cylinder diameter and height ให้ไปทางแกนบวก y นี่ให้ทางแกนบวก y แล้วก็ diameter 28 ความสูงหรือความยาว 34 โอเคได้ก็โอเค ถ้าโอเคไม่ได้ก็มากดตรงนี้ ให้จุดกำเนิดมันคือจุด x 0 y 0 z 0 ก็ enter หนึ่งครั้งแล้วก็โอเค แล้วก็โอเคครั้งหนึ่ง ก็จะได้มานี่ diameter 28 ยาว 34 แล้วอีกอันหนึ่งก็คือ diameter 22 ยาว 34 เหมือนกัน ใช้คำสั่งเดิม คำสั่ง cylinder ไปทางแกน y diameter 22 ยาว 34 ถ้าโอเคยังไม่ได้ก็มากดตรงนี้หนึ่งครั้ง คลิกตรงนี้หนึ่งครั้ง แล้วก็ x 0 y 0 z 0 enter หนึ่งครั้ง แล้วก็โอเค แล้วก็โอเคครั้งหนึ่งก็จะเป็น 2 วงซ้อนกันอยู่นะ พอ 2 วงซ้อนกันอยู่แล้วเราทำไงต่อ เรา copy มาก่อนแล้วกัน เรา มีวงใหญ่วงเล็กอ่ะ copy วงใหญ่ copy วงใหญ่ให้ไปทางแกนบวก x ก็คือ ให้ไปทางแกนบวก x ครึ่งหนึ่ง42คือ21 edit move object แล้วก็ให้มันไป distance ใน distance ให้ไปทางแกนบวก x เป็นระยะทาง 21 ใช้เป็น copy แล้วเราก็เลือกวงกลมนอกนะ วงกลมนอกหนึ่งครั้ง ปิ้ง แล้วกดโอเค นี่ อันนี้คือ copy มา เพื่อที่เราจะตัด เพื่อเราจะตัดนะ copy มาปุ๊บ เราก็ subtract ออก subtract นี่ตรงนี้ subtract ตรงนี้ subtract คลิกครั้งแรก คลิกสี่เหลี่ยมใหญ่ คลิกครั้งที่สองคลิกวงกลมใหญ่ วงกลมนี้นะ ตึ้งตัวนี้ แล้วก็กดโอเค มันก็จะโบโบเห็นไหม ก็จะโบโบ แล้วเราค่อยย้ายวงกลมสองอันนี้ไปอยู่ตรงกลาง จากย้ายวงกลมสองอันนี้ไปอยู่ตรงกลางก็ให้ move ไปทางแกนบวก x เป็นระยะทาง 21 edit move ไปทางแกนบวก x เป็นระยะทาง 21 ให้ใช้คำสั่ง move คลิกก้อนเล็กหนึ่งครั้ง คลิกก้อนใหญ่หนึ่งครั้ง แล้วกดโอเค มันก็จะ move มาแล้ว ทีนี้เราเอา cylinder สองอันนี้ให้มันมาอยู่ตรง ลบออกก่อนลบออกก่อน เพราะว่าตามแบบมันจะมีแค่ครึ่งเดียว ครึ่งบน ครึ่งล่างต้องโดนลบออก เพราะฉะนั้นเราต้องสร้าง สี่เหลี่ยมใหญ่ๆ ให้มันอยู่ครึ่งล่างแล้วก็ลบออก ก็จะเหลือแค่ cylinder ที่เป็น ครึ่งบนนะแล้วก็สร้างสี่เหลี่ยมใหญ่ แล้วก็ใช้คำสั่งบล็อก คำสั่งบล็อก x ก็คือให้เป็น 42 เท่าเดิม 42 ของตัวบล็อกตัวนี้เนาะ แล้ว y ก็ให้เป็น เท่ากับความยาว cylinder ก็คือ 34 แล้วก็ เราลบกันก่อนดีไหม ลบออกก่อนดีกว่านะเดี๋ยวย้อนกลับนิดนึงเราลบ cylinder ไปก่อนดีกว่าง่ายกว่า ใช้คำสั่ง subtract นะคำสั่ง subtract คลิกอันแรกคือคลิกวงกลมใหญ่ตึ้งก็คือที่มันเหลืออยู่คลิกอันที่สองคือคลิกวงกลมเล็กอยู่ข้างในตึ้งแล้วกดโอเค มันก็จะโบอยู่แค่นี้ อันนี้กดมุมมอง3มิติ ทีนี้เราก็ ลบส่วนล่างของวงกลมที่เหลือเพื่อที่ให้เหลือแค่ส่วนบน ลบโดยการสร้างบล็อก ระยะ x ตามแบบ 42 ตอนสอบจริงระยะต่างๆก็จะไม่เท่ากับในโจทย์เราก็ต้องไปดูระยะแล้วก็กดเครื่องคิดเลขเอาเด้อ กดเครื่องคิดเลขว่ามันต้องเป็นระยะเท่าไหร่ ระยะ y ให้เท่ากับความยาว cylinder คือ 34 ระยะ z ก็ ให้มันเท่ากับ ครึ่งหนึ่งของ cylinder ใหญ่ก็คือ cylinder ใหญ่ diameter 28 ครึ่งหนึ่งก็คือ 14 ระยะ z คือความสูง ถ้ายังกดโอเคไม่ได้ก็คลิกตรงนี้หนึ่งครั้ง x 0 y 0 z 0 enter หนึ่งครั้งแล้วก็กดโอเคแล้วก็คลิกโอเคครั้งหนึ่งมันก็จะเป็น cylinder อันนี้ แล้วเราก็เลื่อน cylinder นี้ลงมา ในแกนลบ x เป็นระยะทางเท่ากับ 14 มิล edit move ให้ไปแกนลบ x เป็นระยะทาง 14 มิล 14 มิลนี่คือครึ่งหนึ่งของนะอันนี้คือ 14 มิลลงมา 14 มิลก็พอดี ให้ใช้เป็นคำสั่ง move แล้วก็มาคลิกที่ บล็อกตัวใหญ่ตัวที่สร้างล่าสุดตึ้งหนึ่งครั้งแล้วกดโอเคมันก็จะเลื่อนลงมาแล้ว แล้วเราก็ใช้การ subtract คือลบออก ลบออกก็ กดคำสั่ง subtract ที่เดิมนะคำสั่ง subtract ครั้งแรกคลิกตัว cylinder สิ่งที่มันเหลืออยู่คลิกสองคลิกสิ่งที่จะเอาไปลบก็คือสี่เหลี่ยมข้างล่าง แล้วก็กดโอเค นี่มันก็จะเหลือแค่นี้ก็ลบออกไปแล้ว subtract ไปแล้ว ต่อไปแล้วก็ย้าย cylinder ย้าย cylinder ให้มันได้ center ตรงกลางพอดีก็คือ เอา อันนี้ cylinder ยาว 34 บล็อก ยาว 16 ก็คือเอา 34 ลบ 16 แล้วก็หาร 2 คือระยะทางที่มันต้องเลื่อนไปทางแกนลบ y เท่ากับ 32ไม่ใช่ 32 34 ลบ 16 แล้วก็หาร 2 เนาะ แล้วกดเครื่องคิดเลขดูนะ 34 ลบ 16 เท่ากับ 18 หาร 2 เท่ากับ 9 เราก็ต้องเลื่อน slider นี้ไปทางแกนลบ y คือทางนี้ 9 มิลก็จะได้ 2 ข้างพอดี นะฮะ V edit แล้วก็ move ไปทางแกนลบ y เป็นระยะทาง 9 มิล แล้วเราก็เลือกคำสั่ง move แล้วก็มาคลิกที่ cylinder ที่เหลือครึ่งเดียว แล้วเรากดโอเค นี่มันก็จะพอดีตรงกลาง กลางพอดีนะ สองฝั่งซ้ายขวาเท่ากันนะ เสร็จปุ๊บ เราก็จะ รวม อันนี้เป็นวัตถุ2ก้อน รวมเป็นก้อนเดียวเลย ใช้คำสั่ง unite คลิกสี่เหลี่ยม1ครั้ง คลิก cylinder 1ครั้ง แล้วก็กดโอเค ตอนนี้ วัตถุ2ก้อนรวมเป็น1ก้อนแล้ว จากนั้นเราก็เจาะรูโดยการสร้าง cylinder diameter 5 มิล มา2อันแล้วค่อย subtract ออกนะ เลือกคำสั่ง cylinder ให้ไปทางแกน บวก z บวก z คือชี้ขึ้นนะ บวก z คือชี้ขึ้นข้างบน diameter 5 สูง 20 ตามแบบนะ diameter 5 สูง 20 ถ้ากด โอเคไม่ได้ก็มาคลิกตรงนี้ก่อน 1 ครั้ง แล้วก็ x 0 0 z 0 enter 1 ครั้ง แล้วกดโอเค แล้วกดโอเค ก็ cylinder มา เราก็ย้ายให้มันอยู่ตรงกลาง อยู่ตรงนี้ ก็คือไปทางแกนบวก y เป็นระยะทางครึ่งหนึ่งของ 16 อันนี้ 16 มิล ครึ่งหนึ่งก็ 8 มิล ย้ายไปทางแกนบวก y edit move ให้ไปทางแกนบวก y เป็นระยะทาง 16 หาร 2 ก็เป็น 8 มิล ใช้การ move แล้วก็คลิก cylinder 1 ครั้ง ตึ้ง แล้วก็กดโอเค มันก็ move มาแล้ว ทีนี้เราก็ move ไปทางแกนบวก x เป็นระยะทาง ทั้งหมด 42 cylinder ห่างกัน นี่นะ ทั้งหมด 42 cylinder ห่างกัน 30 ก็คือเอา 42 ลบ 30 เหลือ 12 หาร 2 ก็ 42 ลบ 30 เหลือ 12 12 หาร 2 ก็เป็น 6 อันนี้เข้ามาใน 6 มิล มี 6 มิล edit move ไปทางแกนบวก x เป็นระยะทาง 6 มิล ใช้คำสั่ง move แล้วก็มาคลิกที่ cylinder น้อยนิดหนึ่งครั้ง แล้วโอเค นี่มานี่แล้ว เสร็จแล้วเราก็ copy cylinder ตัวนี้ มาเป็นระยะทางเท่ากับ นี่ 30 มิล edit move แต่ว่าเลือกเป็นคำสั่ง copy นะ ไปทางแกนบวก x เป็นระยะทาง 30 มิล แล้วก็ ใช้คำสั่ง copy แล้วก็เลือก cylinder น้อยตัวนี้หนึ่งครั้ง ปิ้ง แล้วกดโอเค เรียบร้อย แล้วเราก็ลบออก โดยเอาตัวใหญ่ตั้ง เลือกคำสั่ง subtract คือลบ คลิกตัวใหญ่หนึ่งครั้ง ครั้งต่อไปคลิก cylinder น้อยอันที่หนึ่ง cylinder น้อยอันที่สองแล้วก็กดโอเคก็จะเจาะรูให้เรียบร้อย ต่อไปแล้วก็ทำ edge bend edge bend นี่คือมนขอบนี้สี่มุมนี้ ให้เป็นขนาด R4 R4 ก็คือ radius 4 มิล ก็ใช้คำสั่ง edge bend อย่างนี้นะ edge bend ให้เป็น R เท่าไหร่แล้วป้อน R เป็น 4 นะตรงนี้ R 4 นะ แล้วก็มาคลิกที่ขอบที่เราจะต้องการให้มันเป็น edge bend ขอบที่ 1 ขอบที่ 2 ขอบที่ 3 แล้วก็หมุน ขอบที่ 4 กดโอเค เรียบร้อย เสร็จแล้วรูปนี้ อย่าลืมเซฟกดเซฟไปเซฟธรรมดา เนาะอันนี้คือ จากการทำเรียบร้อยแล้ว มันก็ได้ไฟล์ เรามาเปิดดูที่โฟลเดอร์ที่เราตั้งไว้ ที่เราตั้งไว้นี่ อันนี้นะ ชื่อไฟล์ 6616011 xx ก็คือรหัสนักศึกษาแล้วก็ขีด m นี่ อันนี้คือ รหัสนักศึกษาแล้วก็ขีด m ก็คือ m คือ midterm คือกลางภาค เป็นไฟล์นี้นามสกุล prt เป็นไฟล์ ของซอฟต์แวร์ NX เนาะทีนี้เราก็ export ไฟล์ export ไปเป็นไฟล์รูปภาพคือ JPEG ตรวจสอบชื่อไฟล์ถูกต้องไหม6616011 xx ขีด m ชื่อไฟล์ถูกต้อง คลิกเลือก use white background แล้วก็ background สีขาว แล้วก็คลิกที่ browse ตรงนี้เพื่อที่จะ ไปเลือกโฟลเดอร์ที่เราจะเซฟงานตรงนี้ไปไว้ที่ไหนก็คือไม่ได้ดีแล้วก็ โฟลเดอร์ที่เราตั้งไว้โฟลเดอร์ของเราเองนะ เข้าไปข้างในนะ ปึ๊บมันก็จะเจอ ชื่อไฟล์ถูกต้องแล้วก็กดโอเค แล้วก็โอเคครั้งหนึ่ง หลังจากที่ทำเสร็จแล้วมาดูที่โฟลเดอร์ที่ตั้งไว้ มันก็จะมีงานตรงนี้ รหัสนักศึกษาขีด M แล้วก็เป็น JPEG ไฟล์ก็คือเป็นไฟล์รูปภาพนี่คือไฟล์ที่ 2 ที่เราจะส่ง นะครับ ต่อไปไฟล์ที่ 3 เราส่งอะไร เราส่งไฟล์ IGS ก็คือ export ให้มันเป็นไฟล์กลางที่ทำให้ซอฟต์แวร์อื่นๆ สามารถเปิดไฟล์นี้ได้ นะไฟล์ export ไฟล์กลางก็เป็น IGS แล้วก็มาดูเนี่ย display path มาดูตรงนี้โฟลเดอร์ถูกไหม ชื่อไฟล์ถูกรหัสนักศึกษาขีด m โฟลเดอร์ถูกไหม ถ้าไม่ถูกแล้วก็มาคลิกเลือกตรงนี้หนึ่งครั้งแล้วก็ มาดูว่าโฟลเดอร์นี้ถูกแล้ว อยู่ที่ไดรฟ์ D นะ อยู่ไดรฟ์ D แล้วก็อยู่ในโฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้ คลิกไว้ข้างในโฟลเดอร์ของเรา ชื่อไฟล์ก็ถูก ก็กดโอเค แล้วก็กดโอเคครั้งหนึ่ง มันก็จะทำการ Export ให้มันเป็นไฟล์ IGS คือไฟล์กลางที่ซอฟต์แวร์อื่นๆก็เปิดได้ รอแป๊บหนึ่ง เรียบร้อย ถ้าไปดูโฟลเดอร์ที่สร้างไว้ปุ๊บมันจะมีไฟล์ที่ 3 ก็คือ นี่ รหัสนักศึกษาขีด M เป็นไฟล์ IGS ไฟล์คือไฟล์กลางเนี่ยได้มานี่คือไฟล์ที่ 3 แล้วนะ ที่ได้มานะวันนี้นะ ต่อไป ไฟล์ที่ 4 เราต้องไป อันนี้การเขียน CAD เราเสร็จแล้ว เราจะไป draft ก็คือการ ได้จะทำให้อยู่ในหน้า template แบบนี้ เป็นแผ่นเหมือนเป็นแผ่นกระดาษ เพื่อที่จะเอาไปสั่งงานให้เขาผลิตชิ้นงานชิ้นนี้ออกมา แล้วก็เข้าไปตรง Start Draft นะ Start แล้วก็ Draft เลือก Use Template เลือก A3 เพราะว่าชิ้นงานชิ้นนี้น่าจะเป็นขนาด A3 กำลังพอดี นะ A4 มันเล็กไป A3 ก็คือ 2 เท่าของ A4 A2 ก็คือ 2 เท่าของ A3 A1 คือ 2 เท่าของ A2 A0 คือ 2 เท่าของ A1 ไปเรื่อยๆเราเลือก A3 นะ อันนี้ก็ตามปกติก็มีอะไร automatic ไปแล้วกดโอเค มันก็จะมาหน้า template แบบนี้ เราคลิกตรงสีฟ้าคลิกหนึ่งครั้งแล้วเราก็ป้อนข้อความตรงนี้ First issue คือวันที่เราเขียนก็คือวันนี้ที่ 17 December 17 แล้วก็คอมมาแล้วก็ 2024 คือวันนี้ December 17 2024 อะไรคลิกครั้งที่ 2 หนึ่งครั้งตึ้ง Draw by ก็มาพิมพ์ตรงนี้ชื่อของเราผู้เขียน พิมพ์ชื่อตัวเองเป็นภาษาอังกฤษนะ พิมพ์ตัวนี้เรียบร้อย ต่อไปก็ไปคลิกอันที่ 3ปิ้ง อันที่เราพิมพ์ไปแล้วมันก็จะมาปรากฏตรงนี้นะ นี่ ชื่อวันที่ชื่อผู้เขียน ต่อไปอันนี้เรามาพิมพ์ตรงนี้ชื่อเช็คก็คือคนตรวจสอบคือชื่อของคุณครู แล้วก็พิมพ์ไป เสร็จแล้วพิมพ์เสร็จแล้วเราก็มาคลิกช่องถัดไป ข้อมูลก็จะขึ้นมาตรงนี้ ขึ้นมาตรงนี้ละ ช่องถัดไปก็แอปพูก็คือคนอนุมัติก็ใส่ชื่อคุณครูเข้าไป พิมพ์เสร็จแล้วก็มาคลิกอันถัดไป อันนี้ก็ขึ้นมาแล้ว title นี่คือชื่องาน งานนี้ชื่ออะไร งานนี้ดูตามกระดาษ มันชื่อ NCAP E N D เว้นวรรค C A P NCAP พิมพ์เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาคลิกช่องอื่นดูมันก็จะมาวันที่ผู้เขียน ผู้ตรวจสอบผู้อนุมัติ แล้วก็ชื่อของชิ้นงาน ก็ครบเรียบร้อยก็กด close นะ แล้วของตัวตรงนี้ ฟิตก็คือเต็มหน้าจอ นี่เต็มหน้าจอนะ เสร็จแล้วเราก็มาเลือกตรงคลิกตรงนี้นะ View Creation ก็คือการดึงงานที่เป็น CAD 3มิติเมื่อกี้ เอามาใส่ในแผ่น template แผ่นกระดาษแผ่นนี้ คลิกหนึ่งครั้ง มันก็จะมีชิ้นงานขึ้นมา อันแรกเราเลือก part แล้วก็เลือกตัวชิ้นงานชิ้นนี้แหละ ที่เป็นชื่อไฟล์คือรหัสนักศึกษา-m.prt แหละ เสร็จแล้วเราก็มาเลือก option option นี้ก็ไม่มีอะไร เลือกเป็น manual ก็ได้ manual แล้วก็คลิก scale to fit คลิก process hidden line คลิก show con show center line show อะไรเนี่ยเราก็คลิกไป เรียบร้อยเลือกอันที่ 3 orientation ให้มุมมองเป็นแบบไหนก็เลือกเป็น front คือมุมมองด้านหน้าเป็น front มองด้านหน้า อันที่ 4 คลิก layout มันก็จะมาปรากฏ ว่ามันมีหลายมุมมองให้เราเลือก เราก็เลือกแค่ 4 มุมมองก็คือตอนนี้ 1 2 3 4 4 มุมมอง มันก็จะมาโชว์เหมือนที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนะ เสร็จแล้วก็กด finish นี่ มันก็จะเสร็จ เราสามารถเลื่อนได้นะ เลื่อนให้มันลงล่างขึ้นบนได้ เลื่อนให้มันใหญ่มันเล็กได้ แล้วแต่เราชอบ อย่างเงี้ยเลื่อนได้ เอา คลิกซ้ายแล้วก็ drag ก็คือคลิกค้างไว้แล้วก็เลื่อนเมาส์ ได้จุดที่เราต้องการแล้วเราก็ปล่อย ทีนี้เราก็ให้ขนาด ให้ขนาดตรงไหนบ้าง กว้างยาวสูงเรากดตรงนี้ อันนี้คือการให้ขนาด inferred dimension มีให้ขนาดด้านแนวนอนแนวตั้ง ให้ขนาดมุม ให้ขนาดองศา ให้ขนาด radius ขนาด r ขนาด diameter มีอะไรอย่างก็ลองคลิกดู อันแรกเราก็ inferred dimension นี่แหละ ก็เลือกตรงนี้ ความกว้างคลิกนี้หนึ่งครั้ง แล้วก็มาคลิกตรงนี้หนึ่งครั้ง เลื่อนเมาส์ขึ้นไปในตำแหน่งที่เหมาะสมที่เราคิดว่าสวยแล้ว แล้วก็คลิกอีกหนึ่งครั้งก็จะได้มา นี่นะ ขยายดูนะ ด้านความสูง คลิกซ้ายนี่หนึ่งครั้ง คลิกซ้ายนี่หนึ่งครั้ง เลื่อนเมาส์ไปทางขวา ให้อยู่ในตำแหน่งที่ต้องการ แล้วก็คลิกอีกหนึ่งครั้งก็ได้ นี่กว้างคูณยาว เดี๋ยวเราก็คลิกตรงนี้หนึ่งครั้ง คลิกนี้หนึ่งครั้ง เลื่อนเมาส์แบบนี้ แล้วก็ นี่ เสร็จแล้วก็คลิกที่ center ด้านซ้าย คลิก center ด้านขวา เลื่อนเมาส์ลงมาที่ตำแหน่งที่เหมาะสม แล้วก็คลิกหนึ่งครั้งก็ได้ น่าจะครบละวันนี้ กว้างยาวสูง diameter rule อันนี้ซูมโดยการ scroll เมาส์กลางนะ scroll เข้าออก scroll เข้าออกก็จะซูมให้นะเหมือนที่เคยทำนั่นแหละ ไม่ต้องไปหมุนนะ อันนี้เป็น2มิติไม่ต้องไปหมุน แค่ซูมเข้าซูมออก แล้วก็ pan แล้วก็อันนี้คือฟิตเต็มหน้าจอ อันนี้คือ pan pan นี่คือเลื่อนได้ ซูมก็ใช้เมาส์กลางซูม scroll ไป ยกเลิกคำสั่งก็กดอีกครั้งหนึ่งก็ยกเลิกคำสั่ง ทีนี้ diameter อันนี้กด escape หรือว่ากดตรงเครื่องหมายปิดนี่ก็ได้นะ เครื่องหมายปิดตรงนี้ก็ได้หรือกด escape ก็ได้ก็คือยกเลิกคำสั่งนะ infer dimension เราก็มาเลือกคำสั่งที่เป็น diameter ก็คือ hole dimension ก็คือตรง diameter ของรูมาคลิกตรงนี้หนึ่งครั้ง ตึ้ง แล้วก็เลื่อนเมาส์หาจุดที่มันสวยๆ แล้วก็คลิกอีกหนึ่งครั้งก็จะได้ นี่เห็นปะได้มาแล้วสำหรับรูปนี้ครบแล้ว แล้วก็กดปิดแล้วกด escape ก็ได้เพื่อจะยกเลิกคำสั่ง hole dimension แล้วก็มาให้ขนาดของ อันนี้มุมมองด้านบน มุมมองด้านหน้า แล้วก็ให้ขนาดความสูงก็เอาตรงนี้แหละ infer dimension infer dimension นะ แล้วก็เอาความสูงจากจุดนี้คลิกหนึ่งครั้ง มาถึงจุดนี้คลิกหนึ่งครั้ง เลื่อนมาไว้ทางขวาที่เหมาะสม ให้มันขนานกันกันนี้ก็ได้แล้วเราก็คลิกหนึ่งครั้งก็โอเคได้มาแล้ว แล้วก็ diameter ของ cylinder นะ diameter นอก diameter ในอันนี้ escape หรือว่าปิดไปก่อนก็ได้ escape ออกคือยกเลิกคำสั่ง infer เนี่ยแล้วก็มาใช้คำสั่ง hole dimension คลิกเลือกตัวใน ให้มันเป็น diameter 22 ตรงนี้จุดที่ได้จุดที่เหมาะสมแล้วคลิกอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็คลิกเลือกวงนอก diameter 28 แล้วคลิกหนึ่งครั้งแล้วก็เราก็เลื่อนเมาส์หาจุดที่เหมาะสม แล้วก็คลิกอีกหนึ่งครั้ง เสร็จเรียบร้อย กดตรงนี้ fit ก็คือเต็มหน้าจอ เรียบร้อยหมดแล้วนะ ให้ขนาดครบหมดแล้ว แล้วก็อันนี้ให้ขนาดครบหมดแล้วรูปนี้ไม่ต้องให้ก็ได้ ถ้ามุมมองบนกับหน้าให้ขนาดมันครบถ้วนแล้ว มุมมองด้านข้างก็ไม่ต้องให้ขนาดก็ได้ไม่เป็นไร แล้วก็รายละเอียดของชิ้นงานก็ให้หมดแล้วครบหมดแล้วก็กดตรงนี้ฟิตเต็มหน้าจอ แล้วเราก็มาอย่าลืมกดเซฟไปด้วย เซฟเสร็จแล้วก็มาตรงนี้ไฟล์ Export เป็น PDF ทำให้กระดาษแผ่นนี้เป็นไฟล์ PDF เพื่อที่จะเอาไปส่งงานนะไฟล์ Export PDF ก็เลือกชีต1 A3 อันนี้ Append to PDF file นี่คลิกถูกต้องนะ แล้วก็คลิกตรงนี้หนึ่งครั้ง browse เพื่อเลือกโฟลเดอร์ที่เราตั้งไว้ว่าเราจะไปเซฟงานของเราไว้ที่โฟลเดอร์ไหน เพราะฉะนั้นเราก็เลือกไปที่ Drive D แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้นะ มันจะได้หาเจอนะ นี่คือโฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้เรียบร้อยแล้ว คลิกมาข้างในแล้ว ตรงนี้เรามาตรวจสอบชื่อไฟล์ตรงนี้ ให้มันถูกต้องก็คือรหัสนักศึกษาแล้วก็ขีด M ถ้ามีคำอื่นๆโผล่ขึ้นมาแล้วก็ลบออก ลบออกให้มันเหลือแค่รหัสนักศึกษาแล้วก็ขีด M ก็พอ นี่คือชื่อไฟล์เราเซฟที่โฟลเดอร์นี้นะ กดโอเค ตึ้งแล้วกดโอเคครั้งหนึ่ง อันนี้ back on white standard with scale factor 1ไม่มีอะไรครบหมดแล้วก็กดโอเค แล้วมันก็จะสร้าง เป็นไฟล์ PDF มาหนึ่งไฟล์ รู้ได้ไงเป็นไฟล์ PDF เราก็ไปดูที่โฟลเดอร์เราสร้างไว้ มันก็จะมีอันนี้ นี่รหัสนักศึกษาขีด M จะเป็นไฟล์ PDF นี่คือไฟล์ที่ 4 ที่เราจะส่ง เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะส่งก็จะมีไฟล์แรก รหัสนักศึกษาขีด M ไฟล์แรกเป็น UG path ไฟล์เป็น .prt นามสกุล prt อันที่ 2 ไฟล์ PDF ที่เป็น template นะ อันที่ 3 ไฟล์ รหัสนักศึกษาขีด M ที่เป็น JPEG ไฟล์ก็คือไฟล์รูปภาพ แล้วก็อันที่ 4 รหัสนักศึกษาขีด M ที่เป็น IGS ไฟล์คือไฟล์กลาง ตอนที่ส่งก็จะเอาแฟลชไดรฟ์ไป copy เอาทั้ง 4 ไฟล์ 1 2 3 4 ไฟล์มาแต่ละคนก็จะ ชื่อไฟล์คนละชื่อเพราะว่ารหัสนักศึกษาของใครของมันนะ แล้วก็ขีด M นะ นี่ PDF ก็จะเป็นแบบนี้ขึ้นมาเดี๋ยวคลิกเข้าไปดูก็ได้ มันก็จะหน้าตาแบบนี้เป็นไฟล์ PDF ตึ้งดึงตึ้งดึงมายังนี่นะนี่คือไฟล์ PDF ที่เราทำเมื่อกี้นี้นะ นี่แหละ ครบเรียบร้อย ก็ได้มา4ไฟล์1 2มันอาจจะโผล่ขึ้นมา5ไฟล์เป็น text document ก็คือบันทึกการแก้ไขโปรแกรมไม่มีอะไร1 2 3 4 5เลยที่ส่งจริงก็มี4ไฟล์ นะ โอเค แค่นี้ บ๊ายบาย สวัสดีทุกคน กดเซฟไปด้วย